สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้คุณย่าเข้าครัวสตอรี่สิมาพาแกงเห็ดปวก แกงเห็ดบ้านๆบ้านเฮาเนาะ เครื่องปรุงก็มีเห็ด มีผักอีตู่ หอมแดง ตะไคร้ พริก กับนี่ เครื่องแกง คุณย่าโขลกตะไคร้กับพริกกับข้าวคั่วใส่กันเนาะ ขั้นตอนแรก นี่เห็ดปวกอย่างงาม เฮามาต้มเห็ดซะก่อนเนาะ ตั้งน้ำให้เดือดเด้อ ใส่เห็ดลงไป ต้มเห็ดให้สุกๆซะก่อน มาต้มเห็ดจักหน่อย แล้วก็มาใส่เครื่องแกง พริก ตะไคร้ หอมแดง โขลกรวมกันกับข้าวคั่ว เพื่อให้ความหอม เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยปลาร้าแซ่บ ปลาแดกนัวบ้านเฮา อย่าฟ้าวใส่หลาย กะเอา อย่าให้มันเค็ม แกงหอยอย่าให้เฮ็ดเผ็ด แกงเห็ดอย่าเฮ็ดเค็ม โบราณเพิ่นว่า จากนั้นก็ใส่ตะไคร้ที่เฮาทุบไว้เป็นต้นเพื่อความหอม ก็ลูกโดดจักหน่อย แล้วก็หอมแดงที่เฮาหั่นไว้ คนให้เข้ากัน แล้วมื้อนี้คุณย่าสิใส่ส้มป่อยจักหน่อย ให้มันรสชาติอำลำ โอ้ หอมแล้ว อย่าชิมเบิ่งก่อนเด้อ อย่าใส่อีกจักหน่อยปลาแดก แซ่บปลาร้านัว แล้วก็เติมน้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วใส่ผักอีตู่ ใส่เบิดเลยผักอีตู่ จะได้หอมๆ ปิดไฟเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ รอขึ้นโต๊ะอย่างเดียว เสร็จแล้วเทใส่ถ้วยเลย มาชิมนำกันเด้อบัดทีนี้ นี่ค่ะ แกงเห็ดปวก สูตรคุณย่าค่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาเด้อ มากินข้าวกับแกงเห็ดปวกนำย่าเด้อ นำแม่ย่าเด้อ ลูกใภ้เด้อ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามเด้อค่ะเด้อ มากินนำย่า พ้อกันคลิปหน้าเด้อลูกเด้อ ผู้ใดเบิ่งของคุณย่าแล้วแล้วก็ซับสไครบ์ กดแชร์ กดอีหยังอีก กดไลค์ติ ให้ย่าแหน่เด้อลูกเด้อ พ้อกันใหม่เด้อลูกเด้อ หวัดดีค่ะ